สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอเมนูชาไทยใจดำนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เตรียมมอคค่าพอตมาสองหม้อค่ะ หม้อแรกนะคะ เราจะเติมน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็กาแฟสดค่ะ จำนวน สองช้อนโต๊ะนะคะ ดูภาพประกอบได้เลยนะคะ และเราก็จะใช้ด้ามช้อนนะคะ ที่เป็นวงกลมแบนๆเนี่ย กดลงแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแน่นนะคะ เอาผ้าจับหม้อนะคะ ปิดให้สนิท แล้วก็นำไปตั้งบนเตาแก๊สปิกนิกได้เลยค่ะ รอไม่นานค่ะ อ่ะ หม้อที่สองนะคะ เราจะไปเตรียมชาไทยกันเลยนะคะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ชาไทย สองช้อนโต๊ะค่ะ ก็เกลี่ยเบาๆนะคะ ให้มันเรียบ แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะ เพื่อเราจะรอนะคะ รอให้กาแฟมันเดือดได้ที่แล้วเราก็จะเอาหม้อชานี้นะคะ ขึ้นไปตั้ง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟได้แล้วหนึ่งหม้อต่อไปก็จะเป็นหม้อชาไทยนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวชาไทยก็จะได้ที่แล้วนะ อ่า ชาไทยได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมแก้วมานะคะ ชาไทยนะคะ เราเทน้ำร้อนไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ สกัดชาไทยออกมาได้ แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ต่อไปก็จะตามด้วยนมมิกซ์ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เทลงใส่แก้วเลยนะคะ สูตรนี้สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นชาไทยแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องกดน้ำแข็งลงนะ เราจะปล่อยเนื้อที่ว่างไว้นะคะ สำหรับกาแฟ กาแฟได้ที่แล้วนะคะ ก็ค่อยๆเทวนใส่ลงไปในแก้วนะคะ มันก็จะแยกชั้นเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูชาไทยใจดำนะคะ แต่รสชาติไม่ใจดำนะคะ รับรองว่าอร่อยนะคะ กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากกินกาแฟแล้วก็ชาไทยพร้อมกันนะคะ